สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับทิฟฟี่อีกแล้วจ้า จากที่หายไปนานเลยนะ วันนี้ทิฟฟี่ไม่ได้เจอเห็ดนะ แต่ว่าทิฟฟี่จะพาทุกคนมาหาทุเรียนค่ะ เป็นทุเรียนบ้านนะ อยู่ในสวนพ่อกับแม่ปลูกไว้นานแล้วหลายปีต้นใหญ่มากๆเลย แต่ว่าเป็นไม่ดกนะคะ ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วจะดกกว่า เดี๋ยวเราไปเลยกันค่ะว่าเราได้ไหมนะ ไปเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนทิฟฟี่จอดรถเครื่องไว้ตรงนั้นนะ นี่ค่ะทุเรียนบ้าน นี่ แต่ว่าต้นนี้ไม่เป็นนะ เดี๋ยวเราไปแลอีกต้นหนึ่งค่ะ ไปเลย นี่ค่ะทุกคนอีกต้นหนึ่งนะ แต่ว่าบนต้น ทิฟฟี่เลยพันนี้ไม่เห็นเร็วอะแต่ว่าทิฟฟี่มาเมื่อสองสามวันที่แล้วมันมีอยู่นะบนต้นอยู่สองสามลูก มันน่าจะล่นแล้วแหละทิฟฟี่วะหรือว่าถ้าเรือนะแต่ใครยังไม่เอาไป นี่ค่ะมีร่องรอย เดี๋ยวเราไปเล่กันนะ แต่ว่า พอเดินเข้ามาใกล้ๆทิฟฟี่ห้อมอยู่นะ เดี๋ยวหาเล่รอบๆต้นค่ะทุกคนมีไหม อยู่ใกล้ลำห้วยด้วยนะ มีน้ำ น้ำใสๆเลยแต่ว่าน้ำน้อย นี่จ้า แต่ที่ หาเลยค่ะทุกคนเพื่อที่พลัดในห้วยเพราะว่าทิฟฟี่มาวันก้อนมันก็พลัดอยู่นะ ในห้วยดินู่นไงทิฟฟี่เจอแล้วทุกคน ตั้งคลิกอยู่ อยู่ในห้วยจริง เดี๋ยวลงไปเอากันค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกแรกของเรา โอ้ย นี่ค่ะทุเรียนบ้าน ขึ้นก่อน โอ้โหนั่นอีกลูกหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยลูกเล็กจังแฮะ นี่ค่ะ โอ้ย ปลวกอุ้ย ตาย ปลวกนะนี่ น่าจะตกสักประมาณ สองสามวันแล้วมึงตาอาจจะมีน้อยนะ พอทิฟฟี่เลยไม่ได้มาเลย โอเคเราได้สองลูก เราเอาไปไว้ที่รถกันค่ะ นี่ทิฟฟี่ได้สองลูกลูกนี่เป็นทุเรียนหมอนทองนะของนา แต่ว่าลูกเล็กมากไม่รู้อะไรกินทิฟฟี่เจอเมื่อกี้ที่สวนนาค่ะก่อนถึงสวนนะ ก่อนถึงสวนนี่ เดี๋ยวเราไปห้ากันต่อจ้า ห้ากันต่อแล้วค่ะว่ามีเลยไหมนะ ดูในลำห้วยอีกค่ะทุกคน มีไหม ดูฝั่งนี้แล้ว มีไหมมีไหม แต่ว่าไม่ได้กลิ่นหอมเลยหมดแล้วแน่เลยเนี่ย ออกมาออกมา น่าจะหมดแล้วแหละทุกคน โอเคจ้าเดี๋ยวทิฟฟี่พาไปแหล่อีกต้นนึงนะ มีอีกต้นนึงตรงนู้น หวาล่นไม้ค่ะ ทิฟฟี่จอดรถเครื่องไว้แล้วนะมาถึงแล้วนี่ค่ะทุกคนอีกต้นนึง ซูมให้เพื่อนๆดูเห็นไหมนะ มีสองลูกค่ะบนต้น โอ้ อาจจะมองไม่เห็น ไม่ค่อยมีเลยค่ะ ไม่ได้นะ สรุปว่า เราได้แค่สองลูกจ้า เดี๋ยวทิฟฟี่จะพาทุกคนไปแกะดูเนื้อแล้วก็ชิมทุเรียนบ้านกันจ้า ไปเลยจ้าเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน หลังจากที่เรากินทุเรียนเสร็จนะคะทุกคน เราจะ ไปดูอะไรกันดีกว่า สวนขนุนสวนนุ่น สวนนุ่นหนาเศร้าค่ะทุกคน หนาเศร้าโถห้าหน้าว่าเจออะไรเมื่อเช้า เดี๋ยวเราไปลุ้นกันจ้า ว่าเจออะไรเดี๋ยวพี่ปีพาไปเลย เหล่ดอกข้ามนู่นเดียเป็นต่างต้นเลย
นี่ฉันปลูกไว้แล้วนะนี่
ทุเรียน พันอะไรนี่
หมอน
สวนขนุนนะจ๊ะ แตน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  ตึ๊ดตึ๊ด อะไรเอ่ย เห็ดโคนทุกคน เห็ดโคนล่วงนั่นแหละโง่นะ โอ้โห เงาะหน้าเลงอย่างเล็กนะ ได้ได้สักถี่แกงนี่จ้า เกิดใต้โคนขนุนจ้า แต่ว่าแค่ใน ป่านุ่นนุ้ยวันนั้นก็มันขึ้นเหมือนนะ แต่ตรงนี้มันใหญ่เกิดขึ้นจ้ะ
ไม่
เออ เล่อะมันโง่
เดี๋ยวแต่เช้ามาตัดมึงกับนายชู้นั่นตัดตอนนั้น
ตึงเห็น
ไม่เห็น กลับไป ที่ไงเออ ที่งานฉันเดินมาทำไมวะ
ที่แรกอินฮิตเดียวนะ
เออทีนี้เอ็นตรงนี้จ้าเอ็นตรงนี้
เออ
พอเห็นไปนู่น
นี่ย่างไฟนี่เดี๋ยวที่พี่ป่าไปเลยไฟนู่จ้าทุกคนเห็ดจ้าแต่ว่ายังไม่เก็บนะจ๊ะ มันอยู่หลังบ้านอยู่ในสวนคือว่าไม่เก็บก็ไม่ให้ ให้โตนะคอยเก็บต่อเช้าเดี๋ยวทิฟฟี่จะพาทุกคนมาเก็บจ้า ต่อเช้านะ โอเค เที่ยวชม ทุเรียน บ้านคุณยาย เที่ยวชมเรียนสวนเพื่อนเรเตีย โอ้เคยมีเรียนว่างนี่ สบายเลย
ที่หน่วยที่นับเองนะ
เก่งจริงมันเป็น โอ้ เที่ยวดีแล้ว ทุเรียนบ้านคุณยาย หลังจากที่เราชมทุเรียนเสร็จแล้วทิฟฟี่จะพาทุกคนไปเก็บละมุดนะ บ้านแม่เท้าล่นเยอะเลยค่ะนาบอกไม่มีใครกินนะ นี่ถึงต้นละมุดแล้ว โอ้โห รวงเยอะเลยนะทุกคนโอ้โห ตายคูณ ทุกคนเลย โอ้ตายเอาไปไหนจึกเปลี่ยน นี่เดี๋ยวทิฟฟี่ให้เหล่ต้นนะ นี่ค่ะ มีบ้างนะบนต้นเลือน้อยเดียว ล่นเยอะเลย โอเคจ้าเดี๋ยวเราไปเก็บลูกมุดกันนะ หอมๆเลยจ้า หอมมากนะ แค่เต็มตั้งเลยทุกคน เยอะ อีกลูกหนึ่ง
เยอะมาก
เยอะจังนะ นี่ไม่ได้เก็บกี่วันแล้วนี่
สองวัน
สองวัน
อืม
เดี๋ยวเดียว
อืมหอมนี่
โอ้มันนี่ นี่แกเต็มตั้งเลยนะทุกคน นี่จ้า โอ้โหไม่ได้เก็บสองวันนะเต็มตั้งเลย นี่จ้าทุกคนเก็บเสร็จแล้วได้เต็มทั้งเลยนะโอ้ย ได้เต็มทั้ง
ตามเขา
หอมมากๆเลย โอเคจ้าขณะนั้นคลิปนี้ทิฟฟี่ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทุกคนที่ทิฟฟี่บอกว่าจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดทิฟฟี่ไม่ได้พาเก็บนะเพราะว่าต้องไปรับน้องชายที่ต่างอำเภอถึงก็คลิปนี้ทิฟฟี่ตัดต่ออีกวันหนึ่งนะสาวส่งรูปมาให้ทิฟฟี่ดูทิฟฟี่ก็เลยเก็บภาพมาฝากทุกคนค่ะดอกเห็ดสวยมากๆเลยค่ะดอกพอดีเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ